วันนี้จะพูดถึงปลูกต้นไม้ยังต้องคิด ปลูกธุรกิจจะไม่คิดได้อย่างไรนะครับ เมื่อเวลาที่เราอยากจะทำไร่ทำสวนขึ้นมาเนี่ยนะครับ คุณหมอว่าเราทุกคนเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่มีประสบการณ์ในการทำไร่ทำสวนก็ตามนะ แต่ว่ามุมมองหรือว่าความคิดต่างๆนะครับ ที่มันเป็นพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยนะครับ เราทุกคนน่าจะพอคิดออกหรือว่าพอที่จะมองเห็นได้นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงปัจจัยเหล่านี้กันว่าปัจจัยอะไรบ้างนะครับ ที่มันจะทำให้การทำไร่ทำสวนการปลูกต้นไม้ของเราเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยได้ผลลัพธ์จากการปลูกต้นไม้ ถ้าปลูกไม้ผลเราก็จะได้ผลลัพธ์จากการได้ผลไม้อันนั้นมานะครับ การปลูกต้นไม้หรือการทำไร่ทำสวนมันก็เปรียบเสมือนกับการสร้างรายได้ การดูแลชีวิต การสร้างธุรกิจให้กับตัวเราเองเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยมันมีปัจจัยอะไรที่สำคัญนะครับ แล้วทำให้เราเอามาเรียนรู้ประยุกต์ใช้กับการสร้างธุรกิจเอมตาได้บ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งปัจจัยแรกนะครับก็คือดินนะครับเชื่อนะครับว่าทุกคนเนี่ยก็มีความเข้าใจตรงกันนะครับว่าดินที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยย่อมที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถปลูกต้นไม้ได้สำเร็จนะครับ ถ้าเป็นไม้ดอกมันก็จะออกดอก ถ้าเป็นไม้ผลมันก็จะออกผลฮะ แล้วมันก็จะสามารถเจริญเติบโตนะครับ เป็นไปตามเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้นะครับเราเลือกธุรกิจเอมตาเป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิตของเราในการสร้างรายได้ของเรา ทำไมเราถึงเลือกธุรกิจเอมตา ก็เพราะว่า บริษัทเอมตาเป็นบริษัทที่เปรียบเสมือนดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับ เรามีความเข้มแข็ง เรามีความมั่นคง เรามีความยึดมั่นในการที่จะสร้างธุรกิจ เรามีความชัดเจนนะครับในการที่จะให้ธุรกิจเอมตาเป็นเครื่องมือของทุกคนที่ทุกคนสามารถสร้างมันขึ้นมาเป็นธุรกิจของตัวเองได้ บริษัทเอมตาแสดงให้เราเห็นอย่างชัดเจนว่ามีความจริงใจแล้วก็ตั้งใจในการที่จะทำให้ธุรกิจเนี้ย เป็น ธุรกิจที่ทุกคนสามารถใช้มันเป็นเครื่องมือได้จริงๆ อย่างเช่น บริษัทเอมตามีทุนจดทะเบียน สามร้อย ล้านบาท ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่านี่คือความมั่นคง นี่คือ ความเอาจริงเอาจังในการที่จะทำให้เราเนี่ยสร้างธุรกิจนี้ บริษัทเอมตายึดมั่นในกฎจรรยาบรรณที่ชัดเจน เพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยมีความเสมอภาคในการสร้างธุรกิจ บริษัทเอมตามีการพัฒนาระบบปฏิบัติการทุกอย่างให้ทันสมัยให้เข้ากับยุคสมัย แม้กระทั่งจนถึงปัจจุบัน เราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าเราสามารถสร้างธุรกิจเอมตาได้ทั้งรูปแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทเอมตาจึงเป็นบริษัทที่เปรียบเสมือนกับดินที่อุดมสมบูรณ์ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างธุรกิจได้ เหมือนกับที่เราเลือกพื้นที่ที่มีดินอุดมสมบูรณ์ในการปลูกต้นไม้นั่นเอง ประการที่สองก็คือเมล็ดพันธุ์ เวลาเราจะปลูกต้นไม้เนี่ยทุกคนต้องนึกถึงแน่นอนนะครับว่าเมล็ดพันธุ์เป็นแบบไหนเมล็ดพันธุ์นั้นดีหรือเปล่าเมล็ดพันธุ์นั้นเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ถึงเวลาที่เราเอาเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นมาปลูกเราก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าเมื่อเราปลูกลงไปแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่บนดินที่อุดมสมบูรณ์ก็ตามแต่เมล็ดพันธุ์แต่ละเมล็ดมันก็ไม่ได้เติบโตพร้อมกันมันไม่ได้เติบโตเท่าเทียมกัน บางต้นมันก็โตเร็วบางต้นมันก็โตช้าบางต้นมันก็ให้ผลเร็วบางต้นมันก็ให้ผลช้าบางต้นมันก็ให้ผลเยอะบางต้นมันก็ให้ผลน้อย ธรรมชาติของเมล็ดพันธุ์มันก็คือธรรมชาติของการเติบโตที่แตกต่างกันออกไป เปรียบเสมือนกับการทำธุรกิจเอมตาก็เช่นเดียวกัน ผู้คนในองค์กรธุรกิจของเราก็มีความหลากหลายแต่ละคนเนี่ยก็มาจากแต่ละที่มีการศึกษาที่แตกต่างกันมีสถานะที่แตกต่างกันมีมุมมองความคิดที่แตกต่างกันมีพื้นฐานหลายๆอย่างที่แตกต่างกันออกไปมากๆแต่เราทุกคนสามารถที่จะเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้แต่สิ่งที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือว่า ไม่ใช่ทุกคนจะเติบโตเหมือนกันทุกคนจะเติบโตได้เร็วเหมือนกันทุกคนจะเติบโตบางคนก็คือเติบโตเร็วบางคนก็คือเติบโตช้าหรือบางคนก็อาจจะไม่ได้เติบโตเพราะว่าอะไรครับเพราะเขาเลิกจากธุรกิจนี้ไปก่อนมันเหมือนกับเวลาเราปลูกเมล็ดพันธุ์นั่นแหละบางเมล็ดพันธุ์เนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้แล้วเขาก็เป็นไงครับเมล็ดพันธุ์นั้นมันก็จะเหี่ยวเฉาไปนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับนั่นคือความแตกต่างและความเป็นธรรมชาตินั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้นะครับเราต้องการที่จะเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จในการสร้างธุรกิจเอมตาเมล็ดพันธุ์เปรียบเสมือนกับผู้คนในองค์กรธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงประสบความสำเร็จที่มั่นคง เราจำเป็นที่จะต้องมีเมล็ดพันธุ์จำนวนมากก็คือเราจำเป็นจะต้องส่งมอบโอกาสให้กับผู้คนจำนวนมากเมื่อผู้คนจำนวนมากเข้ามาอยู่ในองค์กรธุรกิจของเราเราจะได้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน บางคนก็เติบโตเร็วบางคนก็เติบโตช้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ เราจะเห็นเป็นธรรมชาติอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ถ้าเราต้องการความสำเร็จสิ่งที่เราจะต้องยึดมั่นเลยก็คือเราต้องให้องค์กรธุรกิจของเราเนี่ยเป็นองค์กรธุรกิจที่มีขนาดใหญ่เราต้องจริงจังกับการขยายองค์กรธุรกิจจริงจังกับการส่งมอบโอกาสออกไปให้ผู้คนในองค์กรของเราเนี่ยมีจำนวนมากนั่นเองนะครับ ประการที่สามก็คือน้ำ ต้นไม้นะครับดูดน้ำเข้าไปในลำต้นของมันเพื่อเอาไปสู่กระบวนการเมตาบอลิซึมในต้นไม้หรือกระบวนการชีวเคมีในต้นไม้สร้างเนื้อเยื่อสร้างใบ ให้มันแตกกิ่งใบเจริญเติบโตขึ้นมานะครับเปรียบเสมือนกับธุรกิจเอมตาแล้วแล้วก็คุณหมอว่าน้ำเนี่ย ในมุมมองคุณหมอนะคุณหมอว่าน้ำมันเปรียบเสมือนความรู้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยนะครับมีความรู้แล้วก็มีความเข้าใจในธุรกิจเราสามารถสร้างธุรกิจได้อย่างถูกต้องเราสามารถทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตแล้วก็แข็งแรงได้ที่สำคัญเลยนะครับ คนที่จะมีความรู้และมีความเข้าใจในธุรกิจได้เนี่ยมันก็เหมือนกับต้นไม้ที่มันต้องรดน้ำทุกวันอะต้นไม้ที่มันจะต้องมีน้ำเติมเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย ในการทำธุรกิจก็เหมือนกัน การเติมน้ำเข้าไปในองค์กรธุรกิจของเราก็คือการเติมความรู้เข้าไปในองค์กรธุรกิจของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นธุรกิจของเราเนี่ยก็จะมีกระบวนการนะครับที่จะทำให้เกิดความเข้าใจในการสร้างธุรกิจอย่างชัดเจนนะครับเราจึงจำเป็นนะครับที่จะต้องสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้เราจึงจำเป็นที่จะต้องโปรโมทให้ผู้คนในองค์กรของเราเนี่ยเข้าสู่การเรียนรู้รวมไปจนถึงตัวเราเองด้วยที่จะต้องเรียนรู้อย่างจริงจังแล้วก็ต่อเนื่อง สิ่งสำคัญที่สุดการที่เราจะเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้อย่างมั่นคงตลอดไปก็คือเราต้องไม่หยุดการเรียนรู้มันเปรียบเสมือนกับต้นไม้ที่มันก็ต้องได้น้ำอยู่อย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะครับ ประการที่สี่ก็คือแสงแดด แสงแดดเนี่ยนะครับมันจะกระตุ้นให้เกิดการสังเคราะห์นะครับของต้นไม้นั่นเองนะครับต้นไม้จะเกิดกระบวนการเขาเรียกว่าเกิดกระบวนการการสังเคราะห์แสงขึ้นมานะครับเพื่อที่จะสร้างการเติบโตให้เกิดขึ้นนะครับ ในมุมมองของคุณหมอแล้วเนี่ยถามว่าแสงแดดเนี่ยถ้าเปรียบในธุรกิจเอมตามันคืออะไรคุณหมอมองว่ามันเป็นแรงบันดาลใจนะแสงแดดมันคือสิ่งกระตุ้นอะแรงบันดาลใจมันคือสิ่งที่จะกระตุ้นให้เราเนี่ยเกิดการลงมือทำนะแสงแดดมันกระตุ้นให้ต้นไม้เนี่ยเกิดกระบวนการการสังเคราะห์เพื่อการเจริญเติบโตนะครับ แรงบันดาลใจมันจะกระตุ้นเราเนี่ยให้เกิดการลงมือทำเวลาเรามีแรงบันดาลใจอ่ะมันเหมือนเรามี ความกระตือรือร้นเรามีความตื่นเต้นเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะทำเราอยากจะสร้างเนื้องานเราอยากจะสร้างความสำเร็จเราอยากได้ผลลัพธ์ของเป้าหมายที่เราตั้งใจเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอว่าแสงแดดมันเหมือนแรงบันดาลใจประการที่ห้าก็คือปุ๋ยนะครับเมื่อเราปลูกต้นไม้ไปสักระยะหนึ่งถึงแม้ว่าดินนั้นจะอุดมสมบูรณ์ก็ตามเนี่ยเราก็มักที่จะต้องเติมสารอาหารลงไปในดินก็คือปุ๋ยนั่นเองนะครับ เพราะในหลายๆครั้งเนี่ยเมื่อต้นไม้เนี่ยนะครับมันใช้สารอาหารที่มีอยู่ในธรรมชาติก็คือในดินแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่พอนะครับบางทีเนี่ยสารอาหารเหล่านั้นเนี่ยมันก็อาจจะ ขาดตกบกพร่องไปบ้างนะครับมันจึงจำเป็นนะครับที่จะต้องใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้เพื่อเร่งการเจริญเติบโต ในเชิงธุรกิจเนี่ยคุณหมอว่าถ้ เปรียบว่าปุ๋ยเนี่ยมันคืออะไรนะครับคุณหมอว่าเปรียบปุ๋ยเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับการพัฒนาตนเองนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะเพิ่มขีดความสามารถให้กับตัวเราเองเพิ่มขีดความสามารถให้กับองค์กรธุรกิจของเราอะไรบ้างที่องค์กรของเราเนี่ยยังทำไม่ได้อย่างยกตัวอย่างเช่น downline ในองค์กรของเรายังพูดแผนธุรกิจได้น้อย downline ในองค์กรของเรายังไม่สามารถพูดเรื่องราวของสินค้าได้เยอะนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องพัฒนาตรงส่วนนี้ขึ้นมาให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะพูดแผนธุรกิจได้เพื่อที่จะส่งมอบสินส่งมอบโอกาสทางธุรกิจออกไปขยายองค์กรให้เติบโตขึ้น downline เราจะต้องฝึก ที่จะมีการพูดแนะนำนะครับเรื่องราวของสินค้าให้ดูน่าสนใจมากขึ้นเพื่อทำให้เกิดการขยายตัวของยอดธุรกิจของเราออกไปอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองคุณหมอปุ๋ยมันเหมือนการพัฒนาตัวเองนะครับเติมในสิ่งที่ขาดอะอะไรที่เรายังขาดอยู่อะเราก็ต้องเติมสิ่งนั้นลงไปนะครับ ประการที่หกนะครับก็คือการปลูกต้นไม้เนี่ยสำคัญมากๆเลยก็คือการดูแลนั่นเองนะครับถ้าเราจะปลูกต้นไม้เนี่ยเชื่อเลยนะครับว่าเราจะต้องการดูแลการเอาใจใส่นะครับเราต้องคอยดูว่าต้นไม้สภาพตอนนี้มันเป็นแบบไหนมีแมลงหรือว่ามีศัตรูพืชเข้ามาทำร้ายมันหรือเปล่านะครับใบมันแห้งไปไหมช่วงนี้ขาดน้ำไปไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับถ้าเปรียบกับการทำธุรกิจเอมตานะครับเราจะเราก็จำเป็นนะครับที่จะต้องดูแลองค์กรธุรกิจของเราด้วยความใส่ใจด้วยความเอาใจใส่นะครับองค์กรของเรายังขาดอะไรบ้างเราก็จะต้องคอยที่จะดูแลองค์กรของเราคอยที่จะเติมกำลังใจนะครับคอยที่จะคอยที่จะพัฒนา downline ของเรานะครับไปในสิ่งที่ยังขาดอยู่นะครับเพื่อให้เขาเนี่ยมีความรู้มีความสามารถแล้วก็สามารถที่จะสร้างธุรกิจได้ด้วยตนเองไม่ต้องมารอคอยความสำเร็จจากใครนะครับแต่ในขณะเดียวกัน downline ใหม่ ก็ยังต้องการการช่วยเหลือต้องการการฝึกการทำงานในเบื้องต้นเพื่อที่เขาเนี่ยสามารถที่จะทำงานเองได้ในอนาคตสิ่งนั้นน่ะก็คือการดูแลเอาใจใส่ของเราแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเอาใจใส่ดูแลองค์กรธุรกิจของเราด้วยสายสัมพันธ์ที่ดีสร้างองค์กรแห่งความรักสร้างองค์กรแห่งความผูกพันสร้างองค์กรที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความรักแล้วก็มีความสามัคคีที่จะสามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมได้เพราะฉะนั้นเนี่ย การดูแลองค์กรธุรกิจเนี่ยก็แทบจะไม่ต่างอะไรกันเลยกับการปลูกต้นไม้การดูแลต้นไม้ที่จะสามารถทำให้ต้นไม้เนี่ยเติบโตแล้วก็สามารถที่จะให้ผลผลิตกับเราได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคุณหมอก็มองว่านี่แหละมันก็คือเป็น บท มุมมองง่ายๆนะครับที่เราได้มองเห็นว่าเวลาเราจะปลูกต้นไม้อะเรายังต้องคิดเลยถ้าวันนี้เราจะปลูกธุรกิจเอมตาของเราให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะไม่คิดได้ยังไงเพราะฉะนั้นมันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องนำมาเพื่อที่จะ ปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงของตัวเราเองให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการที่เรามีเมล็ดพันธุ์น้อยเกินไปหรือเปล่านะครับหรือว่าวันนี้เราอะไม่เข้าใจคำว่าเมล็ดพันธุ์ที่แตกต่างกันเพราะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้เราท้อเวลาเรารู้สึกว่าเออเราทำไม่ได้ทำไมองค์กรเราไม่ค่อยเติบโตเนี่ยบางทีเราลืมมองไปว่าอ๋อจำนวนเมล็ดพันธุ์ในองค์กรเราเนี่ยมันมีจำนวนน้อยเกินไปนะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยทำไมองค์กรเราไม่ค่อยเติบโตเท่าที่ควรไม่ค่อยแข็งแรงเลยก็เพราะว่าในองค์กรเราเนี่ยก็คือขาดความรู้ขาดความเข้าใจในธุรกิจเราไม่ค่อยได้พาคนเข้ามาเรียนรู้เราไม่ค่อยพาพาคนเข้ามาสู่บรรยากาศของการเรียนรู้ในแต่ละรอบนะครับหรือว่า องค์กรของเราเนี่ยไม่ค่อยตื่นเต้นเลยนะครับแต่ละคนเนี่ยดูเหนื่อยๆนะครับหรือบางคนก็ตกหลุมสบายไปเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เพราะว่า คนในองค์กรของเราอาจจะขาดแรงบันดาลใจ เขามองไม่เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่มันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตของเขาได้สามารถที่จะให้อิสรภาพกับชีวิตของเขาได้สามารถที่จะทำให้เขามีรายได้ที่ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยเป็นชีวิตที่เรียกได้ว่ามีอิสรภาพทางการเงินมีอิสรภาพทางด้านเวลารู้จักที่จะสามารถ ควบคุมตัวเองได้บริหารชีวิตของตัวเองได้ด้วยความเป็นอิสระนะครับหรือว่าองค์กรของเราเนี่ย ไม่ค่อย กระตือรือร้นองค์กรของเราเนี่ย ผู้คนในองค์กรของเราเนี่ยไม่ค่อยเก่งเลยคือพูดก็ไม่เก่งนะครับนำเสนอสินค้าก็ไม่เก่งไม่ค่อยขยันในการที่จะสปอนเซอร์นะครับก็แสดงว่าองค์กรของเราเนี่ยขาดปุ๋ยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเราก็ต้องจัดคอร์สพัฒนาองค์กรของเรานะครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีขีดความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับรวมกันทั้งหมดเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับข้อหกเลยก็คือการดูแลเอาใจใส่ของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าเราเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีเป้าหมายต้องการประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาเราจะต้องเอาใจใส่ดูแลองค์กรธุรกิจของเราเหมือนกับที่เราปลูกต้นไม้นะครับก็เชื่อมั่นนะครับว่าถ้าเราเข้าใจว่าแม้กระทั่งปลูกต้นไม้ยังต้องคิดวันนี้นะครับเราจะปลูกธุรกิจเอมตาของเราให้ประสบความสำเร็จเราจะไม่คิดให้มันละเอียดให้มันรอบคอบได้อย่างไรเชื่อมั่นนะครับว่าทุกคนสามารถที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้สวัสดีครับ